พูดคุยกันต่อในช่วงการเมืองของข่าวค่ำ NBT News นะครับคุณผู้ชมท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง คุณเศรษฐาทวีสินได้เสร็จสิ้นภารกิจที่ออสเตรเลียแล้วนะครับตั้งแต่วันนี้คือวันที่ 7 ไปถึงวันที่ 14 มีนาคมนี้ท่านไปเยือน 2 ประเทศนะครับก็คือสาธารณรัฐฝรั่งเศสและ สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีนะครับโดยท่านจะเน้นในการเชิญชวนนักลงทุนจากสหภาพยุโรปให้เข้ามาลงทุนในไทยเพิ่มมากขึ้นโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
และอีกเรื่องหนึ่งเลยก็คือเรื่อง
นายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยถึงภารกิจการเดินทางเยือนสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี
ท่านนายกพูดหลายงานเลยนะครับ รัฐบาลก็เรื่องนี้ แต่มาก
และสาธารณรัฐฝรั่งเศสในครั้งนี้ของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี
การ ไปเรื่องนี้ ไป มากขึ้น
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
ถือเป็นการไปเยี่ยม จะมีโอกาสได้พบกับบรรดานัก
เพื่อต้องการให้สหภาพยุโรปทำสัญญา FTA กับประเทศไทย เพราะไทยไม่มี FTA กับยุโรป มีเพียงผ่านกลุ่มประเทศอาเซียน ซึ่งตั้งเป้าว่าภายในปี 2568 จะมีสัญญา FTA ระหว่างกันให้ได้จึงต้องอาศัยแรงผลักดันจากทั้งสองประเทศ
ถ้าได้รับ ความเข้าใจความสนับสนุนจากสองมหาอำนาจในกลุ่มสหภาพยุโรปเนี่ย ความเป้าหมายที่จะเปิด FTA กับยุโรปก็จะเป็นจริงได้ นะครับนี่หนึ่งสองเนี่ย ในทั้งเยอรมันและก็ ฝรั่งเศส มีบริษัทชั้นนำของโลก ในด้านต่างๆที่ มีคุณสมบัติที่เหมาะที่จะเป็นคู่ค้าที่สำคัญ กับประเทศไทย เยอรมันก็เป็นเจ้าแห่งรถยนต์ถูกไหมครับชิ้นส่วนรถยนต์ไม่ว่าจะเป็น Mercedes-Benz นะครับไม่ว่าจะเป็น บริษัท มาเลอร์บริษัทอะไรฮะ บริษัทที่ผลิตชิ้นส่วน รถยนต์เนี่ยหลายๆเจ้าเนี่ยท่านนายกก็จะไปเจอ ใช่ไหมฮะจะเอาไอเดียนี้เป็นทิศทาง
โดยการเดินทางเยือนสหภาพยุโรปในครั้งนี้
หลังจากงานแต่ละปีก็จะสร้างชื่อ
นายกรัฐมนตรีจะได้พบปะหารือกับบริษัทผู้ผลิตรถยนต์และชิ้นส่วนรถยนต์รายสำคัญ
ของ
สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ของไทยที่จะเป็นศูนย์กลางผลิตยานยนต์ไฟฟ้าในอนาคต รวมไปถึงพบกับเจ้าของบริษัทแฟชั่นชั้นนำ ผู้บริหารระดับสูง บริษัทด้านการท่องเที่ยว ผู้บริหารห้างสรรพสินค้า รวมไปถึงผู้บริหารมิชลินไกด์ด้วย โดยภารกิจแรกเมื่อนายกรัฐมนตรีเดินทางถึงเยอรมนีจะเข้าร่วมงาน International Tourism Berlin หรือ ITB ไปพบปะหารือกับบริษัทท่องเที่ยวชั้นนำ พร้อมกล่าวปาฐกถาพิเศษ ว่าหากอยากติดต่อกับอาเซียนต้องเข้ามาผ่านประเทศไทย เพราะไทยสามารถเชื่อมโยงกับอาเซียนได้ทุกประเทศ พร้อมย้ำว่าเป้าหมายหลักของการเดินทางไปในครั้งนี้ คือเรื่องการค้าการลงทุน รวมถึงจะเจรจาฟรีวีซ่าเชงเก้นกลุ่มประเทศยุโรปตะวันตกให้กับคนไทยด้วย ขณะที่ภารกิจณกรุงปารีสฝรั่งเศส นายกรัฐมนตรีจะได้พบปะกับนายเอมานูเอล มาครง ประธานาธิบดีฝรั่งเศส และบริษัทชั้นนำของฝรั่งเศสหลายราย เพื่อส่งเสริมการค้าการลงทุนระหว่างกัน
LVMH ที่เป็นเจ้าของหลุยส์วิตตอง จะเจอกับเจ้าของเขาเลยเป็น chairman นะครับมิสเตอร์อาโนนะครับ ก็จะมีโอกาสได้พบกัน ท่านนายกจะไปเจออย่างกลุ่มพวก กลุ่มเรื่องของ การท่องเที่ยว ไปเจอ ผู้บริหารระดับสูงสุดของ Accor Group ไปเจอ มิชลินไกด์อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ไปเจอแม้กระทั่ง บริษัทที่ทำเกี่ยวกับตลาดซุปเปอร์มาร์เก็ตซุปเปอร์ห้างใหญ่ๆ เช่นห้างลาฟาเยตแกลเลอรี่ลาฟาเยตอย่างเงี้ยนะครับ
จากนั้นจะเดินทางไปยังสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีอีกครั้ง ซึ่งถือเป็นการเยือนอย่างเป็นทางการ และจะได้พบปะหารือกับนายโอลาฟ ชอล นายกรัฐมนตรีสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีอีกด้วย โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน